วันนี้เป็นวันที่ 5 ของเดือนกรกฎาคมปี 2561 วันนี้เป็นวันพระแรม 14 ค่ำของเดือน 7 วันนี้สิ้นแล้วเดือน 7 นะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือน 8 อันนี้ก็ว่าไปเดือนของไทย ส่วนเดือนของสากลเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ 7 อยู่ ยังเหลืออีกหลายวัน <coughs> วันนี้เป็นวันพระวันศีลก็อยากเชิญชวนญาติโยมไปทำบุญนะ เพราะต้นทุนของชีวิตพุทธเจ้าตรัสว่าคือบุญ บุญนั่นแหละเป็นต้นทุนที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ได้ต้นทุนแห่งความเป็นมนุษย์ที่ไปเป็นมนุษย์ที่ดี ถ้ามนุษย์ให้ทานพอประมาณมีศีลพอประมาณ ได้เป็นผู้เลิศที่สุดของความเป็นมนุษย์นะ อันนั้นเราทั้งหลายก็หมั่นทำสิ่งที่เลิศกว่าเพราะว่าโลกอื่นมันมีอยู่แล้ว โลกเนี้ยมันมีอยู่แล้วโลกเรานี้ก็มีโลกอื่นก็มีก็เหมือนกลางวันก็มีกลางคืนก็มีนะการเกิดก็มีการตายก็จะมีมันก็เป็นอย่างนี้ <coughs> มีหลายคนคิดแต่การเป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ลืมคิดว่าในการที่จะเกิดในข้างหน้ามันก็มีอีก ส่วนจะเป็นอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่เหตุปัจจัยของผู้นั้นๆแต่ที่แน่คือการสั่งสมของจิตนั่นเอง เมื่อจิตใจสั่งสมอันใดเป็นบุญหรือเป็นบาปอันนั้นแหละจะเป็นเหตุถ้าเราสั่งสมเป็นบุญก็บุญนั่นแหละพาไป <coughs> ถ้าสั่งสมสิ่งที่เป็นบาปก็บาปนั่นแหละพาไปนะวันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสืออริยสัจจโเล่มที่ 2ได้ตรัสไว้ตอนหนึ่งพูดถึงเรื่องนายบ้านชื่อว่าปาตลิยะนะในเมืองโกริยนิคมนะชื่อว่าอุตตระนะชื่อเขาชื่ออุตตระทั้งสองนี้ก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะแล้วก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ถึงเรื่องความเห็นจากการที่ได้ฟังมาในสมัยพระพุทธเจ้าก็มีสมณพราหมณ์4พวกนะพวกที่หนึ่งนี่เห็นว่าการให้ไม่มีผลอันนี้ปฏิเสธเลยการบูชาไม่มีผลกรรมดีกรรมชั่วไม่มีผลโลกนี้โลกอื่นไม่มีเอาอันนี้ไปใหญ่เลยมารดาบิดาไม่มีโอปปาติกะคือสัตว์ที่ผุดแล้วเกิดในกลุ่มของเทวดา โอปปาติกะไม่มีนะ สมณะผู้ปฏิบัติชอบรู้แจ้ง โลกนี้และโลกอื่นแล้วประกาศ นะแล้วประกาศก็ไม่มีนะ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะ ส่วนกลุ่มที่สองก็ตรงข้ามกันแสดงความเห็นว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มี นะล้วนแต่มี ว่ามันมีอ่ะบอกนะไม่มีบอกเขาบอกมาเขามีอ่ะนะ ส่วนสมณะพวกที่สามแสดงว่าการกระทำทั้งหลายไม่เป็นอันกระทำ แม้กระทำบาปเช่นฆ่าสัตว์ นะมีเนื้อเป็นกองเต็มแผ่นดินก็ไม่มีบาป นะ ทำบุญเต็มฝั่งแม่น้ำคงคาก็ไม่มีบุญ อันนี้คือพวกที่สามส่วนพวกที่สี่ นะสมณะพวกที่สี่มีทิฏฐิตรงกันข้ามไปอีกว่าการกระทำเป็นการกระทำ นะทำบาปก็มีผลเป็นบาป ทำบุญก็มีผลเป็นบุญนะ ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าโอ้ยสงสัยจังเลยจะทำยังไงนะ ขอให้พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์และตัดสินว่า สมณพราหมณ์ทั้งสี่พวกเนี่ยใครพูดผิด หรือใครผิดใครถูกนะ ใครพูดเท็จนะ อันนี้พระเจ้าก็ทรงตรัสพราหมณ์ผู้นั้นชื่อว่า คามณินะ คามณิกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พระเจ้าถามพระพุทธเจ้าอย่างนั้นแล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าคามณิ ควรแล้วที่ท่านจะมีกังขา จะมีวิจิกิจฉา เกิดขึ้นนะ กังขาแปลว่าความ สงสัยนะ วิจิกิจฉานี่ก็ ความสงสัย นะความสงสัยความตั้งความสงสัยนะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคสามารถที่จะแสดงธรรมเพื่อข้าพระองค์ จะละธรรมที่เป็นกังขานั้นเสียนะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าคามณิ ธรรมสมาธิมีอยู่ ถ้าท่านมีจิต ที่เป็นสมาธิในธรรมสมาธินั่นแล้ว ท่านก็จะละธรรมที่เป็นความกังขานั้นเสียได้ คามณิธรรมสมาธินั้นเป็นอย่างไรเล่า คามณิ ธรรมสมาธิในกรณีนี้คืออริยสาวกละขาด ละเว้นขาดปาณาติบาต ละเว้นขาดจากอทินนาทานละเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร ละเว้นขาดจากมุสาวาทละเว้นขาดจาก ปิสุณวาทละเว้นขาดจากผุสวาท ละเว้นขาดจากสัมผัปปราวาส และอภิชฌาแล้วเป็นผู้ไม่มีอภิชฌา ละโทษคือความพยาบาทแล้ว เป็นผู้มีจิตไม่พยาบาทละมิจฉาทิฏฐิแล้วเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐินะ คามณิอริยสาวกนั้นปราศจากอภิชฌา ปราศจากพยาบาทไม่เป็นผู้ไม่หลงมีสัมปชัญญะมีสติ อย่างนี้แล้วมีจิตสหรคตด้วยเมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งแล้วแลอยู่ไปสู่ทิศ นะที่สองก็อย่างเดียวกันไปสู่ทิศที่สามก็อย่างเดียวกัน ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างเดียวกันมีจิตที่ประกอบด้วยเมตตา เป็นจิตไพบูลย์ นะเป็นมหัคตินะมหัคจิต คือจิตที่ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาท แผ่ไปแล้วสู่โลกที่สุด ในทิศทั้งปวงเพราะแผ่ไปสู่ทิศทั้งปวง ในทิศทั้งปวง ในทิศทั้งปวงทั้งโดยเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวา แล้วแลอยู่แล นะเมื่อกล่าวถึงจิตที่เป็นสหรคตอย่างนี้จิตที่มีประกอบด้วย สหรคตด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นแหละทั้งสี่ข้อนะ เมื่อเป็นอย่างนี้นะ อริยสาวกนั้นย่อมใคร่ครวญเห็นอยู่ว่าแม้จะมี ศาสดาผู้มีวาทะว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผลบูชา ยัญแล้วไม่มียัญที่บูชาแล้วไม่มีผล การบูชาแล้วไม่มีผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ ทำแล้วดีชั่วไม่มีผล โลกนี้ไม่มีโลกอื่นไม่มี มารดาบิดาไม่มีโอปปาติกสัตว์ไม่มี สมณะที่ไปแล้วนะโดยชอบ นะกลับกระทำให้แจ้งซึ่งโลก นี้และโลกอื่นด้วยปัญญา โดยชอบเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มีดังนี้ อยู่ก็ตามแม้คำของศาสดานั้นเป็นคำจริงคำผิด ก็ไม่ได้มีแก่เรา มิได้เบียดเบียนใครๆ ทั้งที่เป็นสัตว์สะดุ้งหวาดหวั่นและสัตว์ที่มั่นคงไม่สะดุ้งหวาดหวั่นไหวหวาดสะดุ้งไหวสะดุ้งหวั่นไหว และเราเป็นผู้ถือเอาซึ่งความสำเร็จ ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายในกรณีนี้คือ เป็นผู้สำรวมแล้วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ และจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้า แต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายนี้ดังนี้นะความปราโมทย์ย่อมเกิดขึ้นแก่อริยสาวกนั้น ปิติย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้ปราโมทย์แล้ว กายของผู้มีปิติแล้วย่อมระงับนะผู้มีกายระงับย่อมเสวยสุข จิตของผู้ที่มีสุขย่อมตั้งมั่นคามณิเอ๋ยนี้แลคือธรรมสมาธิละถ้าท่านได้จิตตสมาธิในธรรมสมาธินั้นแล้ว ท่านจะละเสียได้ซึ่งธรรมที่เป็นที่กังขานั้นนะอันนี้พระองค์ก็ทรงตรัสกับคามณินะกังขาความสงสัยนะคราวนี้เรามาเก็บประเด็นกัน ที่พระองค์ทรงตรัสว่าพราหมณ์พวกหนึ่งบอกว่าทำบุญไม่ได้บุญนะไม่มีบุญไม่มีบาปพระเจ้าว่ากลุ่มนี้เป็นมิจฉาทิฏฐินะเป็นความเห็นที่ไม่เป็นแต่ความเป็นจริงนะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่าจะทำให้โลกเดือดร้อน เพราะจะฆ่าผู้อื่นทำลายผู้อื่นนะทำเบียดเบียนผู้อื่นมากมาย เมื่อเขาทำอยู่อย่างนี้กรรมที่เขาทำในปัจจุบันก็เดือดร้อน เมื่อมีความเดือดร้อนมีความวิปฏิสารเป็นที่ตั้งเหมือนถึงแม้กายเขานี่แตกสลายไปเขาก็ย่อมได้คติสองอย่าง คือนรกกับสเดชานใช่ไหม ส่วนกลุ่มที่สองว่ามีทำบุญทำทานความดีความชั่วมีโลกนี้โลกหน้ามีองค์ทรงตรัสว่ากลุ่มนี้ยังพอที่จะได้มีความประพฤติดีปฏิบัติดี แล้วได้มีความสุขไปสู่สูงโลกสวรรค์ได้นะกลุ่มนี้ทำความสงบสุขความสมัครสมานในสังคมได้ใช่ไหมฮะส่วนกลุ่มที่ปฏิเสธเลยไม่มีอันนั้นไม่ได้นะหรือปฏิเสธเลยว่ามันไม่มีเนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสว่ามันไม่ใช่ พระองค์ก็อธิบายว่ากลุ่มที่ว่ามีเป็นยังไงพระองค์ก็ทรงสอนให้ รู้จักธรรมสมาธิธรรมสมาธิคือสมาทานศีลทั้ง5ข้อ ใช่ไหมเว้นจาก ปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉามุสาและกัน สุราเห็นไหมพระองค์ว่าเมื่อเราเจริญธรรมทั้ง5ประการนี้อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปเชื่อถืออื่นไม่ต้องไปสงสัยอื่นเพราะผู้ที่ตั้งมั่นในศีล ในธรรมที่กล่าวมาแล้วย่อมมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่หวัง ถึงแม้ไม่ได้ไปเกิดเป็น เทวดาถ้าได้เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ดีอย่างเงี้ย พระองค์ใช้ตัวนี้มาตอบ เพราะการกระทำเป็นเครื่องวัด ในสมัยที่พระเจ้าทรงถูกพราหมณ์ถาม ว่าเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจะหาใครผิดใครถูก พระเจ้าอย่าไปหาเลยนะ เอาตัวเองมาตั้งมั่นอยู่ในตรงนี้ซะ แล้วคำตอบก็จะมีคือ เราเองนะมีจิตที่ประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปในทิศทั้งสี่ ไอ้เรื่องมีไม่มีเรื่องทำดีไม่ได้ดีทำอะไรไม่ต้องไปคิดถึง แต่เราสร้างเหตุอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็เหมือนโยมตั้งมั่นในศีลนะศีลทั้งห้าข้อพระองค์ก็ทรง ตรัสไว้เลยว่าได้มนุษย์ที่ดี ถ้าไม่เกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดา ก็จะเป็นเทวดาที่ดีอย่างเงี้ย มีบทสรุปศีลนะสีเลนะสุขติงยันติสุขติงแปลว่าไปเกิดที่ดี ที่ดีของมนุษย์ก็คือไปเกิดเป็นเทวดาเห็นไหม <laughs> เราก็คิดอย่างนั้นแต่พระเจ้าก็มันมีนะไปเกิดเป็นเทวดาก็มี หรือไม่เกิดเป็นเทวดาได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ดีกว่ามนุษย์ ก็คือมีอายุยืนมีสุขภาพที่ดี มีบริวารมีทรัพย์โภคทรัพย์สมบัติที่ดีมันเกิดจากเหตุที่เราได้สั่งสมมาอย่างเงี้ย งั้นใครจะว่ายังไงก็ตามเนี่ย จนถึงขนาดที่อามาเคยกล่าวไว้หลายตอนว่า กรรม พราหมณ์สมัยก่อนกรรมเกิดจากเราทำบ้าง กรรมเกิดจากคนอื่นทำบ้างนะกรรมเกิดจากเราบ้างทำบ้างคนอื่นทำบ้าง หรือกรรมเกิดลอยๆอย่างเงี้ยพระเจ้าก็ ความคิดทั้งสี่อย่างนั่นนะ มันก็ยังไม่ถูกทั้งหมด ขนาดเราเห็นเขาตั้งประเด็นอย่างนี้นะโยมน่าเชื่อนะอย่างเช่นกรรมเกิดจากเราทำเห็นไหม เอ๊ะก็เราก็ทำจริงๆนะใช้กายทำใช้วาจาทำใช้ใจทำใช่ไหม หรือคนอื่นทำให้เราก็เขาทำจริงนะเขาใช้กายวาจาทำกับเราอย่างเงี้ย หรือก็แม้กระทั่งเราก็ทำด้วยคนอื่นก็ทำด้วยอย่างเงี้ย หรือไม่เช่นนั้นมันเกิดขึ้นมาลอยๆอะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าว่ากรรมทั้งสี่ประการนี้ก็ยังไม่ถูกต้องนะ แล้วกรรมที่ถูกต้องของพระเจ้าคืออะไรพระเจ้าว่ากรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะ <laughs> กรรมนี่ไม่เป็นของใครแล้วพระองค์ตรงยกไปที่ผัสสะ ผัสสะคืออะไรผัสสะคือการกระทบ กระทบอะไรคือผู้เจ้ากระทบที่ตากระทบที่หูกระทบที่ จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจ เมื่อมันเกิดการกระทบแล้วมันก็จึงทำกรรมเห็นไหม ผมก็เลยทรงตรัสว่ามันเป็นของใครละแต่ว่ามันเกิดจากผัสสะนี่แหละ เป็นเหตุที่ให้ทำกรรมดีบ้างชั่วบ้างอย่างเงี้ย แล้วกรรมมาทางไหนกันเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นไหมฮะ ในของพระพุทธเจ้าก็เลยเคลียร์กว่าที่เขาบอกว่าตัวเองทำผู้อื่นทำเห็นไหม หรือกรรมเกิดใจลอยแต่พระเจ้าไม่ใช่กรรมเกิดจากผัสสะ แล้วพระองค์ก็ทรงชี้ตัวกรรมไปอีกว่า กรรมที่แท้จริงคือเจตนา เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรมผัสสะเป็นที่เกิดของกรรม โยมสมมติว่าโยม อยากดูใช่ไหมเขาทำอะไรตั้งใจดูเลยเจตนาดูเลย แล้วก็ทราบชัดว่าโอ้เขาทำกรรมดีก็อยากทำกับเขา โยมสังเกตดูใครทำบุญโอ้ขอร่วมอนุโมทนาด้วยเห็นไหม นี่มีเจตนาเนี่ยเป็นกรรม กรรมดีอย่างเงี้ย หรือถ้ากรรมไม่ดีก็โยมก็สังเกตดูใน ที่มีลำมีเถิดเทิง วัยรุ่นทะเลาะกันไอ้หมอนี่ลุมประชาทัณฑ์คนนี้ไอ้คนนี้ก็ขอไปแจมหน่อย <laughs> ไปลุมประชาทัณฑ์เขากระทืบเขาเห็นไหม อันนี้ก็มีเจตนา เจตนาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ รับความบาดเจ็บหรือถึงความตายกฎหมายก็ เอาเลยบอกว่ามีเจตนาฆ่าให้ผู้อื่นตายอย่างเงี้ย <coughs> หรือถ้าแม้แต่เจตนา ที่ ยังไม่จัดว่าเป็นเจตนาเช่น ขับรถไปนะอยู่ๆ ไปชนเขาตายอย่างเงี้ย ก็ไม่ตั้งใจจะฆ่าเขาแต่มันไม่เห็นอ่ะมันไม่รู้อย่างเงี้ย แต่ในกฎหมายก็ยังบอกว่าขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นตายโดยไม่เจตนา มันก็ต้องเสียอีกอยู่ดีอย่างเงี้ย แต่ทางธรรมเราพระเจ้ามุ่งเอาไปที่เจตนา เจตนานั่นก็คือจิตมโนวิญญาณ เมื่อจิตมโนวิญญาณไปเกาะฝังตั้งมั่นแล้ว มันจะไปทำที่เป็นเหตุข้อต่อไป คือชอบไม่ชอบหรือเฉยๆเห็นไหม ถ้าชอบก็สยบมัวเมาอยากได้จับอกจับใจหวงกันละค่ะเนี่ย ถ้าไม่ชอบก็ทำลาย ล้างผลาญส่อเสียด มาทำมืออื่นให้เขาเดือดร้อนเห็นไหมเนี่ยเป็นหมู่กลุ่มไม่ชอบ เพราะพระเจ้าว่าเมื่อมีเจตนาสองอย่างนี้แล้ว ดีก็ตามชั่วก็ตามมันมีผล ถ้าเจตนาไปเรื่องดีเราก็ทำแต่สิ่งที่ดีสร้างสรรค์ที่ดีใช่ไหม ถ้าเจตนาเป็นไม่ดีมันก็ส่อไปไม่ดีอย่างเงี้ย ฉะนั้นเส้นทางของสองอย่างนั้น ไม่ใช่จะเกิดเพราะเราทำหรือคนอื่นทำหรือเราทำด้วยคนอื่นทำด้วยหรือเกิดลอยๆ แต่เกิดเพราะผัสสะเพราะจิต ตัวเราเนี่ยแหละญาติโยมถ้ามีตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจแล้ว มันก็จะมีการกระทำแล้ว มีกรรมแล้วอย่างเงี้ย โยมคงจำได้อาตมาเคยกล่าวมาหลายตอนนะที่ว่า กายนี้เป็นกรรมเก่าเห็นไหม เมื่อจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายนี้ทำด้วยวาจานี้ทำด้วยใจนี้ แยกประเด็นออกมากรรมมีสามทาง กรรมทางกายกรรมทางวาจากรรมทางใจเห็นไหม เมื่อกรรม ใดก็ตามทั้งสามทางเขาก็มาสังเคราะห์ว่า กรรมกายวาจาใจกรรมอันไหนหนักกว่ากันนะ พวกพราหมณ์ก็บอกว่ากรรมทางกายนี่หนัก นะบางพวกก็ความวาจาหนัก บางพวกบอกทางใจหนัก แต่พระเจ้าฟันธงไปที่กรรมที่เกิดทางใจเนี่ยหนัก แค่คิดนี่แหละ มันเป็นกรรมหนักแล้วอย่างเงี้ย ก็ต้องยกตัวอย่างนิทานความคิดไม่ดีกับผู้มีศีลมีธรรมอะไรเยอะแยะหมดอย่างเช่น พระสังกัจจายอย่างเงี้ยแต่ก่อนชื่อว่าพระโสรยาภิกขุ เป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามใครเห็นก็ชอบผู้หญิงเห็นก็ชอบผู้ชายเห็นก็ชอบเนี่ย บุตรเศรษฐีคนหนึ่งไปค้าขายไปอาบน้ำ ไปเห็นพระเถระกำลังอาบน้ำ นี่อาบน้ำก็เปื้องกายทั้งหมดแต่ข้างล่างนี่ห่มจีวรห่มสบงเนี่ย เสร็จบุตรเศรษฐีไปเห็นโอ้ยทำไมสดงดสวยสดงดงามอย่างนี้พระเถระนี่นะ ถ้าได้เป็นภรรยาเราคงจะมีความสุขอย่างเงี้ยแค่คิดอย่างนี้เองเพศชายของตัวเองหายไปเลยนะ อันนี้พระองค์ตรงนี้กรรมทางจิตมันมาก ต่อมาตัวเองพอเพศหายไปก็เลยอับอาย นะอับอายต่อความคิดนะก็เลย ไปกับพ่อค้าไปเป็นผู้หญิงนะพ่อค้าเห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย นะรูปลักษณ์สวยงามก็ให้ไป ได้กับเพื่อนผู้เป็นพ่อค้าเศรษฐีค้าขายจนมีลูกถึง2 คน สำนึกได้ว่าถามเพื่อนว่าเพื่อนพระเถระที่อยู่ตรงนั้นยังอยู่ไหมยังอยู่พาเราไปขอขมาเขาหน่อยนะ พอไปขอขมาไปขอโทษเพศชายก็กลับมาเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ส่วนพ่อทางนู้นก็บอกโอ้ยลูกชายเราไปตายแล้วทำบุญอุทิศให้อย่างเงี้ย อันเนี้ยใจเนี่ยมันเป็นความคิดอย่างนี้ถ้าเวลาเราเจอใครก็ตามเราก็จะคิดดีมั่งคิดไม่ดีมั่งอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่ตลอด งานพระเจ้าว่าถ้าเรามี จิตที่ประกอบด้วยเมตตา มีศีลข้อ1 2 3 4ไปจนถึง5เนี่ย มีเมตตาแผ่ไปในบุคคลนั้น ไม่ได้มีจิตคิดอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนเนี่ย ผู้เจ้าอันนี้แหละ มันเป็นจิตที่ ขจัดเสียซึ่งความสงสัยที่กล่าวมาเห็นไหมฮะ <coughs> ความสงสัยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมัน เราจะบอกว่ามี มันบางทีมันไม่ถูกอะโยม คือเราไม่ศึกษาธรรมะโดยลึกซึ้งโดยละเอียดเนี่ย เราจะฟันธงไปบางทีมันไม่ถูก เหมือนกันไปกล่าวหาใครก็ตามเนี่ยตราบใดถ้ายังไม่มีหลักฐานไม่มีการคำชี้แจงไม่มีการพูดมันก็ไม่เป็นผิดเป็นเรื่องของความผิดอย่างเงี้ย เราก็ต้องฟังความหลายด้านนะ เหมือนกันเราจะบอกว่าคนนี้ผิด คนนี้ถูกอันนี้ก็ยังไม่ได้พระเจ้าจึงไม่พยากรณ์ ว่าสมณพราหมณ์สี่พวกพวกไหนผิดพวกไหนถูก แต่บอกว่าเนี่ยให้ตั้งอยู่ในศีลทั้งห้าข้อนี้แหละ อันเนี้ยทำให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์มันมี <laughs> ปัจจุบันเราก็มีสุขใช่ไหม แล้วมาจิตเรามีสุขในปัจจุบัน ก็ไปสุคติที่ดีแต่ถ้ามันทุกข์ในปัจจุบันมันก็ไม่ได้ไปสู่ที่ดีอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าเอาตัวนี้มาตอบ ก็เหมือนคำว่ามี พระเจ้าว่ามันก็ไม่เที่ยงนะอีกหน่อยเดี๋ยวก็ไม่มีอย่างเงี้ย ก็เหมือนอาตมาถามโยมว่าอาตมามีไหม โยมก็บอกว่ามี แต่ว่าคำว่ามีของโยมในปัจจุบันมันก็ไม่ถูกอนาคตอาตมาก็60กว่าแล้ว66อาตมาจะอยู่ไว้สักกี่ปีอาตมาก็ต้องตายไปใช่ไหม ในความมีของโยมปัจจุบันนี้ มันถูกในปัจจุบันแต่มันไม่ถูกอนาคตนะ แต่ถ้าโยมบอกว่าอาตมาไม่มี มันถูกอนาคตข้างหน้าอาตมาจะไม่มีต้องตายไปใช่ไหม แต่มันไม่ถูกปัจจุบันนะอาตมายังกล่าวธรรมอยู่ยังพูดอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ทะเลาะกันเอาเป็นเอาตายเลยอีกกลุ่มมีอีกกลุ่มว่าไม่มีอย่างเงี้ย แต่ของพระเจ้าทรงให้ทางออกว่าอ๋อมันไม่เที่ยงนะ มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และมันมีการดับไป อันนี้จะ ทั้งสองข้างนี่ก็ไม่ต้องทะเลาะกันเลยแทรกได้ทั้งสองอัน ก็สิ่งใดถ้ามันมีอ่ะ สักระยะหนึ่งก็จะไม่มีนะเหมือนมีกลางคืน อีกหน่อยกลางคืนก็จะไม่มีใช่ไหมเหมือนมีกลางวัน อีกหน่อยกลางวันก็จะไม่มีนะเหมือนมีวันเดือนปีอีกหน่อยวันเดือนปีก็จะไม่มีมันก็เปลี่ยนไปอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย นั่นเป็นการสมมุติขึ้นนะ อันที่ดีที่สุดท่านผู้รับฟังทั้งหลายเรากลับให้มีสติมีสัมปชัญญะ ทำเหตุก่อน ถ้าเราทำเหตุที่ดีเนี่ยไม่ต้องรอให้ใครมาส่งวิญญาณเราไปขึ้นสู่สุคติโลกสวรรค์หรอก พระเจ้าศีลทั้ง5ข้อเนี่ยเป็นทางขึ้นไปสู่สุคติโลกสวรรค์ หรือศีลทั้ง8ข้อหรือศีลมากกว่านั้นพระองค์ก็ทรงตรัสว่า นี่เป็นเพื่อนเป็นสหายของเทวดา พระองค์ทรงตรัสว่าศีลพรหมจรรย์เนี่ย ถ้าขึ้นไปถึง8ข้อเนี่ยเป็นเรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์ละ ก็เราตาย ในการประพฤติศีลทั้ง8ข้อทั้ง10ข้อทั้งหลายๆข้อเราก็ประพฤติเป็นพรหมจรรย์อยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ไปเกิดเป็นพรหมอย่างเงี้ย ก็เมื่อเราทำเหตุที่ดีแล้วเนี่ยเหตุที่ดีมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราไปพบแต่สิ่งที่ดีอย่างเงี้ย นั้นญาติโยมทั้งหลายสร้างเหตุที่ดีไว้ เหตุที่ดีมันก็ให้ผลเองเนี่ย เราอย่ากลัวว่าคนอื่นไม่เห็นคนอื่นไม่รู้ต้องไปทำให้คนอื่นไม่จำเป็น สิ่งใดก็ทำตัวเองก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ไม่เดือดร้อนก็ทำไป เราพิจารณาใคร่ครวญแล้วเราเล่าแล้วว่าทำ กรรมที่ทำทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามทางใจก็ตามทำไปแล้วคนอื่นก็ไม่เดือดร้อนตัวเองก็ไม่เดือดร้อนก็ทำไปสิ อย่างเช่นการกำจัดกิเลสของตัวเองเนี่ย ควรกำจัดเพราะว่าถ้าไม่กำจัดเราจะเดือดร้อน เช่นกำจัดความรักความชังความเกลียดเนี่ย ถ้าเราไม่เอาออกมันจะเกิดความเดือดร้อนก็เอาออกสิ มันก็เหมือนไฟไหม้บนหลังคาไม่รีบดับล่ะไฟก็จะไหม้บ้านทั้งหลังอย่างเงี้ย อันนี้เป็นทางที่พุทธเจ้าวางให้เราศึกษาและปฏิบัติ เจริญในศีลทั้งห้าที่ดีแล้วสมาธิก็จะตั้งมั่นเมื่อสมาธิตั้งมั่นปัญญาก็จะตั้งมั่นเมื่อปัญญาตั้งมั่น ก็จะรอบรู้ใน ธรรมชาติทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตาหู จมูกลิ้นกายและใจมันเป็นธรรมชาติ ของมันอย่างนี้ หาโยมนั่งทำไมคิดอ่ะ ทำไมขยันคิดจังเลยนะ กายล่ะเอาทำไมขยันแก่ขยันเจ็บขยันป่วยขยันไปนู่นไปนี่จังล่ะก็มันเป็นหน้าที่ของเขาอ่ะ กายนี่มันก็เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็เสื่อมไป ความคิดก็เหมือนกันเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็เสื่อมไป มันก็คิดอยู่แค่นี้จิตนี้มโนวิญญาณนี้ มันคิดเพราะชอบเพราะรักเพราะชังทั้งนั้นแหละ รักก็คิดไม่รักก็คิดอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นธรรมชาติ ใครจะไปห้ามจิตไม่ให้รักไม่ให้ชัง ยกเว้นแต่มีเจริญอานาปานสติ มีสติมีสัมปชัญญะที่ดี อยู่กับลมอยู่กับกายบ่อยๆเนี่ยมันจะค่อยตัดเรื่องรักเรื่องชัง แต่ความเฉยๆก็มีอยู่อย่างเงี้ย ความเฉยๆมันดีพระองค์บอกไม่มีโทษกับ ใครๆนะแต่ข้อเสียคือถ้าเฉยๆดับแล้วมันจะไปสุขทุกข์แล้วไม่พอใจหรือพอใจอย่างเงี้ย นั้นวันนี้วันพระ แรม14ค่ำเป็นวันศีลใหญ่ นะภาษาอีสานเรียกวันศีลใหญ่นะ <laughs> จะศีลใหญ่ศีลน้อยก็ เหมือนเดิมถ้าเรารักษาดีปฏิบัติดี ย่อมนำพาผู้ประพฤติปฏิบัติไปสู่สุคติ เป็นผู้มีโภคทรัพย์ มีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละ มีโภคทรัพย์คือมีเมตตากรุณามุทิตามีอุเบกขา นะเพราะมีศีลนะ ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายไปสร้างเหตุที่ดี เหตุดีย่อมพาเราไปสู่ที่ดี ได้มนุษย์ที่ดีได้เทวดาที่ดีได้พบแต่คนที่ดี ก็ขออนุโมทนาขอเจริญพร